แค่เดือน หมากแก่เดือนนึงหรือปีแต่ว่า พอเขาจะปล่อยเขาก็เก็บหมากน้อยก่อนนะ
อ๋อ
เก็บหมากน้อยขายขายแล้วก็ก็แล้วแต่ผู้ใดต้องการหมากใหญ่เขาก็ปล่อยหมากใหญ่ไว้หลาย ผู้ใดต้องการคือว่าบ่อยากได้หมากใหญ่ก็เขาก็เก็บแต่หมาก ตัดหมากใหญ่ออก
อ๋อ
ถ้าปล่อยหมากใหญ่มันส่วนมากมัน หมากน้อยมันบ่เป็นหมาก
ครับ
แล้วแต่ราคาเอาว่าราคา
ค่าดีกะ
บักบ อืมอันไหนดีก็เอาอันนั้น
ขายหน่วยอ่อนพร้อมขายหน่วยแก่พร้อม
ครับ ต้นนี้มันหน่วยล่าสุดแล้วนี่หน่วยอยู่บ้านมีแต่หน่วยใหญ่ๆขาวๆ
อืม โอ้ นี่ก็
มาแซ่ก็แซ่สี่ขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นก็ใหญ่
อืม อ่าอยู่บ้านหนองบัวบานบ่ครับ
ครับผม แล้วอยู่สาบัวมึงเจ้าจอดรถไว้นี่
อืม
บ้านถามหา
นี่แหละครับ
เขตนั่นเขาปลูกบัวเบิดแหละ แต่ว่าเขาหังเบิดแล้วเหลือแต่ของผมนั่นแหละ
ทำบวบทำบวบ ในสุดท้ายแล้วบ่นี่ครับ
สุดท้ายแล้วครับ
นี่คือชุดสุดท้ายแล้วครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสามหกห้าหนึ่งห้าครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนรงค์ครับผม
ณรงค์นะครับบ้านหนองบัวบานนะครับ ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ หรือติดต่อที่ผมก็ได้ครับปุ๊ครับ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ